ที่จังหวัดปัตตานีนะครับโดยทางจังหวัดปัตตานีได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครับ ที่คลองดีแปดบ้านกาหงตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับนางพาทิมอสะดิยามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันนวมินทรมหาราชวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงมีต่อพระสกนิกรชาวไทยโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการปลูกต้นไม้ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับแล้วก็ปลูกหญ้าแฝกเป็นแถวตามแนวคลองชลประทานดีแปดและทำความสะอาดมัสยิดบ้านปากาหารังพร้อมลงพื้นที่เยี่ยมนายอับดุลลอฮ์เจมะผู้ป่วยติดบ้านและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นขวัญกำลังใจที่บ้านเลขที่เจ็ดหมู่ที่ห้าตำบลปากาหารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีอีกด้วยครับ